นกกระสาพ่อ
นกกระสาเหรอ
ไอ้ที่ว่าส่งเด็กอะไรฉันเห็น มันมีอะไรสะท้อนแสงกับดวงอาทิตย์ที่ข้อเท้ามัน
เออ
เอ๊ะ ชักยังไงมันคืออะไรกันนั่นอยากรู้ก็ไม่ได้คิดอะไรหรอกพอดีมีปืนไปด้วยไงพ่อฉันก็เลยยิงเลยปังมันล่วงฉันวิ่งไปดูคุณพระช่วย
ทำไมวะ
ก็เป็นสร้อยเส้นนี้ไงพ่อ
สร้อยเส้นนี้นะ
มันคงติดมายังไงก็ไม่รู้อะ
มันไปติดยังไงบนขานกกระสา
บุญไงพ่อบุญบารมีของน้องไทยจะได้บวช
ลูกพ่อคงจะมีบุญจริงๆนะลูกนะ
ครับพ่อ
แต่ยังไม่เชื่อมันทีเดียวหรอกลูก
อ้าว
ต้องถามไอ้ลุงไข่ก่อนมันไปด้วยกันไอ้ไข่ไปไหน
เอาลุงไข่ไปเที่ยวกันไข่เส้นลำวงแล้วพ่อไม่มาหรอกคืนนี้
ต้องมาสิ
โอ้ยลำวงเลิกกันถึงจะกลับ
นี่ไงพ่อลุงไข่มาแล้ว
เรียกมันเข้ามา ไอ้ไข่
อ้าวลุงไข่
เฮ้ยไอ้เสือ
ครับ
มึงยืนเฉยๆมึงไม่ต้อง acting มาก
ก็จัง
ไอ้ไข่ มึงรู้ไหมว่าหลานได้สร้อย